วันนี้เรามาดูสิทธิประชาชนทั่วไป
ค่ะ อืม
ที่จะมีผลกระทบ
เรื่องเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่
หืม
ค่อนข้างที่จะในวงการประกันเนาะเป็นเรื่องที่ฮอตที่สุดเลยแหละตอนนี้นะคะเป็นอ่าฮอตที่สุดนะคะ
ฮอตที่สุด ฮอตที่สุดมีข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ค่ะ มีข่าวออกมา
อ่ากลางปีที่แล้ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับกับคำว่า Copayment
เป็นยังไงวันนี้
ในธุรกิจประกันชีวิตที่มีคำว่า Copayment ออกมา
ค่ะ
ให้ประชาชนได้ทราบกันอย่างหนาหูว่า Copayment คืออะไร
ค่ะ
ทำความเข้าใจกันก่อนว่า Copayment คืออะไร
ใช่ อ่า Copayment ก็เป็นกรมธรรม์ตอนนี้ก็คือประกันสุขภาพที่เป็นเหมาจ่ายใช่ไหมคะ จะมีเงื่อนไข Copayment เข้ามานะคะ ก็คือว่าแต่มันก็จะมีเงื่อนไขเกณฑ์ที่ว่าจะ Copayment ยังไง บางคนก็ตอนแรกออกมาก็รู้สึกตื่นตระหนกตกใจว่าเฮ้ยมันมันเป็นแบบไหนมันจะต้องเริ่มร่วมจ่ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมตั้งแต่ปีแรกเลยไหมนะคะ
อืม
ก่อนอื่นเนี่ย Copayment
คือเราจะเจอเรื่องเรื่องสองเรื่อง
ใช่
deductible
deductible กับ copayment ค่ะ
copayment deductible คือ
จ่ายส่วนแรก รับผิดส่วนแรก
การจ่ายรับผิดชอบส่วนแรก
ใช่ ซึ่งในวงการวินาศภัยอะค่ะ ในเรื่องของประกันรถอะมันมีมานานแล้วถูกไหมคะ
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบประกันที่มีการรับผิดส่วนแรกเนี่ยเบี้ยประกันก็จะถูกลง
ครับ อืม
ก็นั่นหมายความว่าถ้าวันเนี้ยผู้เอาประกันเจ้าของรถอะก็จะต้องรับได้ว่าถ้าวันเนี้ยเกิดเหตุขึ้นมาส่วนแรกที่คุณจะต้องจ่ายก่อนเนี่ยคืออาจจะเป็น สามพัน บาท ห้าพัน บาทนะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ค่ะบริษัทประกันก็จะลดเบี้ยประกันให้คุณไงว่าเอ้ย
เราจะเจอกันในประกันเด็ก
อ่าตอนใช่ในวินาศภัยเราเจอกันมานานแล้วแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีเจอกันในเรื่องของประกันสุขภาพเด็ก
เอาวิเอาวินาศภัยเจอมานานแล้ว ประกันสุขภาพเด็ก
ค่ะเขาเรียก deductible มันก็จะมีแผนมาอย่างของ
นะครับ
เอ เอ เนาะเราพูดได้เนาะเอเอ
อ่าของบริษัทเรา
เนี่ยของบริษัทเราอะค่ะ ก็จะมีอยู่สองแผนก็คือมี deductible หนึ่งหมื่น กับ สามหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นกับสามหมื่นบาท
อ่านั่นคือ หนึ่งหมื่น แรก ถ้าเลือก deductible หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เบี้ยประกันก็จะมีก็มันก็จะลดลงให้อะค่ะจากจากปกตินะคะ หรือถ้าลดถ้าเลือกแผน สามหมื่น เบี้ยประกันก็จะถูกลงไปอีกนะคะ
อืม
แต่ผู้เอาประกันนะคะจะต้องร่วมจะต้องรับผิดชอบส่วนแรกอะหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการแอดมิดในหนึ่งปีกรมธรรม์นั้นอะหนึ่งหมื่น บาทแรกอะจะต้องร่วมก็คือต้องจ่ายก่อนอ่ะเรียกว่า
เราจ่ายก่อน
จ่ายก่อน หรือว่าถ้าเลือก สามหมื่น ก็ต้อง สามหมื่นบาทแรกในปีกรมธรรม์นะคะ
จ่ายสามหมื่น
ทั้งปีกรมธรรม์อ่ะอันนี้คือ
ใช่
deductible
ถูกต้อง
นะคะ ส่วน
นี่เราเจอแล้ว deductible
เจอแล้วนะคะในกรมธรรม์ของเด็ก
แล้วก็เจอมาครึ่งปีแล้วประมาณปีกว่าแล้ว
อ่าหรือบางบางบริษัทเขาก็จะมีนะคะ ของผู้ใหญ่ก็มีเหมือนกัน
ใช่ คราวนี้วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ
อ่า
copayment ที่เราเจอแล้ว
copayment ใช่ค่ะ
copayment ก็คือส่วนร่วมจ่าย
ใช่ส่วน
โคกันท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเลยมาโคกันจ่าย
ใช่ค่ะ
ในสมาคมประกันชีวิตแห่งประเทศไทย
อ่าค่ะ
ประกันชีวิตไทยนะ
ค่ะ
ก็บอกไว้แล้วว่ามีข้อมูลออกมาแล้วว่า
ค่ะ
การจ่ายร่วมแต่มั่นคงระยะยาวเนี่ยเป็นยังไง
คือ copayment เนี่ยจะต้องมีเกณฑ์สามเรื่องนะคะ ที่จะต้องมีส่วนร่วมจ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะจะร่วมจ่ายในปีต่ออายุนะคะพี่ช้าง แต่ว่าตอนอย่างของบางบางบริษัทเราเนี่ยกรมธรรม์ที่อนุมัติตั้งแต่หลัง ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นไป ก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้เข้าเข้ามาในเรื่องของประกันสุขภาพเหมาจ่าย
โอเคท่านผู้ชมถ้าใครซื้อประกันสุขภาพ
ค่ะ
นะช่วงเวลานี้หรือแต่ก่อนหน้านี้มา
ค่ะ
จนถึงวันที่ อ่ะจนถึงกุมภาพันธ์เพราะว่าบางบริษัทใช้มีนา
อ่า บางบริษัทใช้หนึ่งมีนานะคะ
จนถึงกุมภาพันธ์เนี้ยวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้มีเท่าไหร่ยี่สิบแปดเนาะอ่ะ
ใช่ ยี่สิบแปดวันค่ะ
ยี่สิบแปดวันจนถึงยี่สิบแปดกุมภา
ค่ะ
จะ ไม่ได้มีส่วนร่วมใน Copayment
ถูกต้อง
นะ
คือจริงๆอ่ะตัวประกันสุขภาพเหมาจ่ายมันมีข้อนี้เขียนไว้แล้วค่ะพี่ช้างว่า
เขียนไว้แล้วท่านผู้ชม
มันจะมีเรื่องส่วนร่วมจ่ายแต่แต่สัญญาฉบับที่เราทำกันมาก่อนอ่ะมันจะใช้คำว่าร่วมจ่าย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่าร่วมจ่ายศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือไม่มีร่วมจ่าย
อ่าก็คือไม่มีการร่วมจ่ายใช่ไหมคะแต่พอมันมีประกาศของทางที่เขาประชุมกันเรียบร้อยแล้วประกาศออกมาเนี่ยค่ะทั้งคปภ.และสมาคมประกันชีวิตไทยอ่ะเขาก็เลยมีเงื่อนไขตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะก็คือมีร่วมจ่ายโดยมีเงื่อนไขเกณฑ์สามเรื่องอ่าเรื่องแรกก็คือกรณีที่เป็นเจ็บป่วยเล็กน้อยที่เรียกว่า simple disease ที่เราเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ค่ะเป็นโรคที่ไม่รุนแรงค่ะที่อาการที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลแต่บางคนแบบต้องไปนอนโรงพยาบาลอะอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะ simple disease เนี่ยมีอะไรบ้างอาการไม่รุนแรงใช่ไหมคะอย่างเช่นพวกเวียนศีรษะอ่าพวกไข้หวัดนะคะไข้หวัดใหญ่ภูมิแพ้ค่ะหรือว่าติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนนะคะ
อืม
ไข้ไม่ระบุสาเหตุ
อืม
ปวดหัวหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบท้องเสีย
ท้องเสีย
โรคกระเพาะอาหารอักเสบและกรดไหลย้อนคือพวกนี้ถือว่าเป็น simple disease นะคะ